สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับ The Story Teller รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจรอบโลกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ doppelganger หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำคำนี้มาบ้าง ไม่ว่าจะจากเกมหรือภาพยนตร์ก็ตาม doppelganger เป็นความเชื่อ โดย Doppel มีความหมายเดียวกับคำว่า double ในภาษาอังกฤษหรือแปลได้ว่าซ้ำสอง ส่วนคำว่า ganger หมายถึง goer มีคำเรียกอีกอย่างว่า evil twin หรือแฝดปีศาจ หรือ bilocation การปรากฏตนในสองสถานที่ ซึ่งมีที่มาจากเรื่องเล่าขานพื้นบ้านของเยอรมัน นิยามกว้างๆของ doppelganger กล่าวถึงปรากฏการณ์ที่มีการพบเห็นบุคคลคนหนึ่งในเวลาเดียวกันแต่ต่างสถานที่ ศัพท์นี้ได้ถูกนำมาใช้มากที่สุดกับกรณีของฝาแฝดผู้ชั่วร้าย ซึ่งปรากฏให้เห็นโดยทั่วไปในวรรณกรรมและภาพยนตร์แนวลึกลับต่างๆ โดยทั่วไปแล้ว doppelganger ถูกถือเป็นสัญญาณแห่งความโชคร้าย ความเจ็บป่วย หรือภยันตรายจะเกิดขึ้นหากเพื่อนฝูงหรือเครือญาติได้พบเห็น ในขณะที่การพบเห็น doppelganger ของตนจะนำมาซึ่งความตาย ถึงกระนั้นรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ที่ว่านี้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไปในรูปแบบที่เฉพาะเจาะจงดังกล่าว เนื่องจากเรื่องราวและความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับคำนี้มีขอบเขตที่กว้างกว่านั้นมาก doppelganger เป็นคำที่ใช้เรียกกรณีที่มนุษย์คนหนึ่งได้ปรากฏตัวตนเพิ่มขึ้นมาจากเดิมอีกคนหนึ่ง ซึ่งจะมีลักษณะภายนอกเหมือนกันทุกประการ ตามเรื่องราวที่เล่าขานกันมา doppelganger นั้นจะไม่มีเงาของตนเอง รวมทั้งไม่มีภาพสะท้อนบนกระจกหรือผิวน้ำ มันอาจจะให้คำแนะนำอะไรบางอย่างกับบุคคลต้นแบบของมันด้วยเจตนาร้าย ซึ่งยุแยงให้เกิดความเข้าใจผิดต่างๆ หรืออาจจะปรากฏตัวต่อหน้าญาติมิตรเพื่อทำให้เกิดความสับสน และมันอาจจะปรากฏตัวในลักษณะที่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ยามที่บุคคลต้นแบบของมันเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเกิดความคิดของมนุษย์ตัวจริงไม่ดีหรือคิดชั่วร้าย มนุษย์ที่เป็น doppelganger จะกลืนกินความชั่วนั้นมาเก็บไว้ที่ตัวเอง ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าปรากฏการณ์ doppelganger นั้นเกิดขึ้นด้วยสาเหตุใด ความเชื่อบางประเภทนั้นยึดหลักที่ว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกจะมีฝาแฝดของตนอยู่ หากบุคคลนั้นเป็นคนดี ฝาแฝดก็จะชั่วร้าย หากบุคคลนั้นเป็นคนชั่วร้าย ฝาแฝดก็จะเป็นไปในทางกลับกัน และในการที่ฝาแฝดทั้งสองมาพบกันนั้น จะยังส่งผลให้ทั้งคู่ต้องพบกับจุดจบของชีวิต บ้างก็เชื่อว่า doppelganger เป็นภูตผีปีศาจในรูปแบบหนึ่งที่จะปรากฏตัวขึ้นเพื่อบ่งบอกถึงลางร้าย นอกเหนือไปจากนี้แล้ว บุคคลบางกลุ่มมีความเห็นเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ว่านี้ ว่าน่าจะเป็นรูปแบบหนึ่งของการใช้พลังจิตที่มีชื่อเรียกว่า Out of Body Experience หรือ Astral Projection ในกรณีนี้มีการกล่าวอ้างว่ามีหลายคนพบเห็นพราหมณ์บางคนหลายสถานที่ในเวลาเดียวกัน ทั้งที่พราหมณ์นั้นกำลังนอนอยู่ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆมีความเห็นและความเชื่อเกี่ยวกับเรื่อง Doppelganger นี้อย่างไร ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และมีใครที่เคยมีประสบการณ์เคยเจอ Doppelganger ของตัวเองที่ไม่ใช่แฝดบ้างหรือเปล่า หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ หากเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย คิดซะว่าเพื่อนเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ